ลักขณาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาของท่านในเดือนกรกฎาคมเดือนที่ดาวทั้งสามดวงย้ายมาทับลักขณาราศีกรกฎพุทธเนยย้ายก่อนเลยย้ายตั้งแต่ไปลายมิถุนายนแล้วนะครับถัดจากนั้นก็ นะจะเป็นดาวศุกร์ก็คือวันที่9กร,รกฎาคมแล้วก็ดาวอาทิตย์16กรรกรกฎาคมเนี่ยทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยย้ายมาทับลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎดาวศุกร์ที่มาทับลัคนานั้นไปได้ตำแหน่งพิเศษที่เขาเรียกว่าราชาโชคอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำ สุกับพุธเป็นคู่ธาตุน้ํานะแล้วก็ดาวอาทิตย์อีกหนึ่งดวงที่เป็นตําแหน่งพิเศษก็เรียกมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่มาร่วมอยู่กับดาวสุกแต่ในยะสําคัญของดาวอาทิตย์นั้นนะครับเป็นตําแหน่งมหาจักรก็ว่ามีความโดดเด่นแล้วแล้วก็มาจากเรือนการเงินด้วยชาวลัคนาราศีกรกฎชะตาจะกลับมาสะพัดในเรื่องของการเงินอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ หาได้มาก็มีรายจ่ายรออยู่ตลอดเวลาก็เดือนกนรกฎาคมกลางกลงเดือนไปแล้วการเงินน่าจะสะพัดขึ้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคุณน่าจะแฮปปี้ในเรื่องของการเงินมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน1-5นะครับช่วงนั้น มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะนะครับก็จุกจิกใจอยู่บ้างน,นะหรือ1-5 6-10คนเคยคุยคนเคยคบอาจจะพยายามติดต่อกลับมาไม่ว่าคุณจะอยากคุยหรือไม่อยากคุยนะครับไอ้นี่หนึ่งถเนี่ย, 5, 10, ยจะพยายามติดต่อกลับมา 11จนถึง15ช่วงนั้นก็ยังสับสนจิตใจอยู่เอาเป็นว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นครึ่งเดือนแรกที่ชาวลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างที่จะจุกจิตใจในเรื่องความรักนะไม่ว่ากับใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเคยรู้จักคบหาหรือแม้แต่เป็นคนเคยคุยหายเหวอ,อะไรก็ไม่รู้ละ่ะเออนั่นแหละนะครึ่งเดือนแรกเลยจะมีเรื่องความรักเข้ามาทำให้จุกจิกใจแน่ๆ นะครับหรือถ้าจะคบใครก็ต้องคบแบบไม่ค่อยเปิดเผยคบแบบเออโ,โปรโไฟล์นะถึงจะไปได้นะแล้วก็พอมาวันที่16จนถึง20ช่วงนั้นแฮปปี้ขึ้นการเงินการทองก็จะดีขึ้นอีกมีข่าวดีเรื่องเงินมีโชคดีในเรื่องของการเงินเงินทองไหลามาเทม,มาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พอ21จนถึงวันที่25ช่วงนั้นต้องทุ่มเทหนักมากในเรื่องของงานจะไปเอเอเลอเตอไปใส่ใจกับสิ่งรอบข้างอย่างอื่นมากเกินไปเนี่ยทำให้งานไม่เสร็จเนี่ยต้องระวังนะราะต้องทุ่มเทเยอะมากในช่วง21จนถึง25บอกเลยงานเพียบ26จนถึง31ช่วงนั้นง,งานมีความสำเร็จดีมาก ใครที่รอาการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานอยู่น่าจะมีข่าวดีเข้ามาใครที่ทำโปรเจกต์อยู่น่าจะมีอะไรที่ทำให้มันก้าวหน้าคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีใครที่ติดต่องานรอปิดจ็อบลูกค้ารอลูกค้าตัดสินใจอะไรก็ตามเถอะน่าจะตัดสินใจได้ในทางที่ดีในช่วงประมาณปลายเดือน2 6 3สถึง31นะครับ ย้ำอีกครั้งนะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินของคุณจะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นใครที่คิดจะซื้อรถซื้อราซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์คอนโดหาหวอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของสังคมแวดล้อมคุณก็จะกว้างขึ้นแล้วก็จะเป็นเดือนที่คุณมีชื่อเสียงอาจจะเป็นในงานของคุณหรือสิ่งที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่มีความเป็นไปได้เท่านั้นแหละเนี่ยคือชาวลัคนาราศีกรกฎ นะทีนี้ดาวพฤหัสกับดาวอังคารที่อยู่ในเรือนลาพะหรือว่าเรือนลาบนั้นส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคหรือว่าลาบลอยด้วยลาบจากการเสี่ยงโชคด้วยนะครับใครที่เป็นคนชอบเสี่ยงโชคเนี่ยกรากฏมีโอกาสจะมีโชคหรือลาบลอยส่วนชาวลัคนาราศีกรากฏใครที่ทํางานติดต่อทางไกลหรือต่างประเทศ น่าจะมีข่าวดีเรื่องออเดอร์หรือการได้ปิดจ็อบต่างๆอะไรต่างๆมีความเป็นไปได้ทท่านั้นแหละนะก็ดาวมันเลยในทางที่ดีะนะครับบอกชาวลัคนาราศีกรกฎไว้ก่อนนะในเรื่องของความรักนะฮนะก่อนที่จะพยากรณจบของชาวลัคนาราศีกรกฎใครที่มีคู่ม,มีครอบครัวอยู่แล้วพยายามมั่นคงกับครอบครัวนะครับมันเป็นช่วงที่ดาวสุกับดาวพุธพับลัคนาของคุณอยู่ พยายามเอาใจไปใส่ไว้ในครอบครัวนะอย่าไขว้เขวนะครับเพราะมันจะมีคนมาชอบมาถูกใจสุทับรักในแมงมัมจันําความรักเข้ามาด้วยนะส่วนคนที่ยังโสดก็ไม่เป็นไรมีโอกาสที่จะมีใครมาชอบพอทั้งคนเคยคุยเกา่าคุยใหม่อะไรก็ไม่รู้พอไม่ไม่ไม่อะไรก็จะมีมาชอบพอกันแหละน่นัวกันอยู่นั่นแหละเป็นสังเกตดูให้ดีเถิดชาวรา,าราศีกรกฎนะ สินฉามิงขอให้โชคดีนะครับชาวราศาีกรกฎชะตาชีวิตในเดือนกรกฎาคม